หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง บ้านเมืองเสียหายเกินที่จะบูรณะ พระยาตากจึงมีดำริย้ายเมืองศูนย์กลางมาอยู่ที่ธนบุรี
ถ้าพูดถึงคำว่าเมืองธนบุรี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเนี่ยยกเมืองบริเวณตรงพื้นที่นี้เนี่ยให้ขึ้นเป็นเมืองชื่อว่าเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร
อย่าลืมนะพระเจ้าตากสินเรียนวิปัสสนานะถ้าพูดตามสมัยนี้ก็เรียกว่าหายตัวได้อะคนวิปัสสนาที่เราบอกว่าโหสุดโต่งเหมือนเหมือนคนบ้าพูดไม่รู้เรื่องแต่พูดภาษาธรรมอ่ะ
ดังนั้นรัชกาลที่หนึ่งก็ต้องสำเร็จโทษทุบด้วยท่อนจันทร์อะไรก็ว่าไปนะนะ แต่ตายจริงหรือด้วยท่อนจันทร์แล้วตายจริงไหม
รู้หรือไม่ ห้าพัน ปีก่อน พื้นที่กรุงเทพเคยเป็นทะเล และเคยมีวาฬอาศัยอยู่ด้วย เชื่อหรือไม่ แม่น้ำเจ้าพระยาบางช่วงในปัจจุบัน ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ รู้หรือไม่ ก่อนกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง เคยมีสถานะเป็นเมืองอะไร มีบทบาทอย่างไรต่อสยาม เพราะเหตุใด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา รู้หรือไม่ พระบรมธาตุของกรุงธนบุรีอยู่ที่วัดอะไร และสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยใด จาม มอญ แขก ลาว จีน ฝรั่ง คนในกรุงธนบุรีมีทั้งหมดกี่ชาติพันธุ์ บางสิ่งที่อาจยังไม่รู้เกี่ยวกับพระเจ้าตากและกรุงธนบุรี
มีแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนจีน
ภาษาเนี่ยบางทีใช้ขวานผ่าซากนะ
โจทย์กันกันว่าท่านวิกลจริต
ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านว่ากันอย่างนั้น
การเป็นราชธานีจึงมีระยะสั้น
หนึ่งตระกูลที่มีคุณูปการต่อสังคมไทย และอยู่คู่กรุงธนบุรีจวบจนปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของความเจริญที่ข้ามฝั่งกลับมาสู่ธนบุรี คืออะไร รู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน มุ่งสู่อนาคต รับรู้ความจริง ค้นหาคำตอบที่